จะพูดถึงความฝันในวัยเด็กของหลายๆคนหลายๆคนก็น่าจะเป็นเหมือนกับเราที่แบบว่าอยากจะเป็นแบบพ่อค้าแม่ค้าส่วนตัวเนี่ยก็อยากแบบมีร้านก๋วยเตี๋ยวเป็นของตัวเองแต่ว่าก็ไม่มีโอกาสได้ทำสักทีหนึ่งแต่ว่าวันนี้เนี่ยมีความรู้สึกว่าเราต้องสานฝันของตัวเองให้เป็นจริงสักทีหนึ่งโดยการที่เราจะมาเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวกันเพราะว่าวันนี้เนี่ยเราได้ลูกชิ้นมาและเป็นลูกชิ้นที่อร่อยมากๆเลยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาลองทำกันดูก่อนที่เราจะเปิดร้านเนี่ยเราต้องลองชิมฝีมือของตัวเองก่อนว่าเรา ฝีมือใช้ได้หรือเปล่านะฮะ ตอนนี้เราก็มีลูกชิ้นหมูผสมไก่นะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะไปย่างเสียบไม้ย่างขาย แล้วก็จะมีลูกชิ้นหมู แล้วก็จะมีลูกชิ้นเอ็นหมูนะฮะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราเปิดเตาแป๊บ เริ่มย่างเลย เอาสักสิบไม้ก่อน
กินคนเดียวเหรอคะ
ปกติเวลากินคนเดียวกินกันกี่ไม้อะ
สักสองสามไม้
บ้าเหรอสองสามไม้ พูดเป็นการ์ตูนบอลลูน สิบไม้ก่อนขำๆ เอาเลิกเอาชัยระหว่างที่เราย่างเดี๋ยวเราจะมาทำก๋วยเตี๋ยวกันก๋วยเตี๋ยววันนี้เป็นสูตรออร์ สูตรคูณแล้วกัน <laughs> ผมก็ไม่รู้ว่าสูตรไหนแต่ว่าลองทำกันดูวันนี้เราใช้เอ่อผักบุ้งแดงที่เก็บได้ตามแถบเอ่อบึงข้างล่างนี้นะคะ เราใส่ถั่วงอกนิดนึง เส้นใหญ่แล้วกันดูจะลวกเร็วสุด เอาเส้นอะไรจ้ะพี่ ไม่มีเย็นตาโฟอยากกินเย็นตาโฟไปกินร้านอื่น อืมวีนทิประหว่างนี้เราจะเอาลูกชิ้นเราไปลวกไปก่อนว้ายว้าย โอเคระหว่างที่เรารอให้ลูกชิ้นเราสุกนี้เราไปปิ้งลูกชิ้นต่อนะฮะ น่ากินมากเลย ยังดีนะใส่หน้ากากไม่ค่อยเห็นความรู้สึกจริงเท่าไหร่ เราขายไม้เท่าไหร่ดีนะสองไม้บาทเดี๋ยวถ้าขันกลับมาแล้วดำอีกเนี่ย ก็ช่วยไม่ได้แล้วนะระหว่างนี้เราก็จะใส่เครื่องปรุงซะหน่อยใส่เทียมเจียว ใส่ถั่ว ลูกชิ้นได้ยังไง ลูกชิ้นนี่เวลาได้แล้วเราจะรู้สึกเราจะรู้ดูยังไงอ่ะมันลอยใช่ป่ะคือแบบลอยออกมา อ๋อ ระหว่างนี้รอให้ลูกชิ้นลอยเดี๋ยวเราขอไปดู ลูกชิ้นย่างก่อนเนี่ยเป็นเหตุผลที่คิดถูกว่าเราจะต้องมาทดลองทำก่อนที่เราจะเปิดขายจริงมาช่วงนี้เนี่ยไม่ค่อยออกจากบ้านเลยเพราะว่า ใส่หน้ากากแล้วหายใจไม่ออก <laughs> บอกตรงๆตอนนี้ขั้นตอนต่อไปก็คือการตักลูกชิ้นใส่ชามนะคะเราจะมีลูกชิ้นหมูล้วนแล้วก็ลูกชิ้นเอ็นหมูนะฮะ <laughs> ดูสิน่ารับประทานมากเลยยา ก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นหมูไม่ใช่แบบก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นในฝันที่ใครอยากได้แบบนี้อ่ะไม่เหนื่อยกับอะไรเลยเหนื่อยแบบหายใจยังไงให้เต็มปอดอ่ะฉีดวัคซีนกันหรือยังคะ วัคซีนที่ดีคือใส่หน้ากากและล้างมือบ่อยๆค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นหมูและลูกชิ้นหมูผสมไก่เสียบไม้ย่างถ้าเกิดว่าไปร้านก๋วยเตี๋ยวแล้วแม่ค้าให้มาขนาดนี้รักไหม รักเนาะขออนุญาตชิม ก่อนนะฮะนี่ก็น่าจะเป็นลูกชิ้นเอ็นหมู <laughs> ก่อนว่าลูกชิ้นหมูล้วนนี่มีความแน่นมากเลยนะบอกว่าลูกชิ้นที่รับประทานกันอยู่เนี่ยลูกชิ้นทิพย์ลูกชิ้นที่ผลิตจากเนื้อหมูคุณภาพดีจากฟาร์มนครปฐมไม่ใช้สารบอแร็กซ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย มีทั้งสามรูปแบบให้เลือกเลยนะทั้งลูกชิ้นหมูล้วนลูกชิ้นเอ็นหมูลูกชิ้นหมูผสมไก่มีหลากหลายขนาดเหมาะกับทุกครอบครัวเลยกินง่ายมากแค่อุ่นในไมโครเวฟสามสิบวินาทีก็กินได้เลยหรือจะเอาไปทำอาหารก็อร่อยกินได้หลากหลายตามความชอบ <laughs> ลูกชิ้นหมูผสมไก่ย่างนะฮะอันนี้เป็นแบบขายสำเร็จเลยใช่ไหมถ้าเกิดว่าอยากกินลูกชิ้นหมูผสมไก่เนี่ยก็คือเป็นสูตรที่เขาแนะนำเอาไว้ย่างอยู่แล้วนะก็ไปซื้อสำเร็จได้เลยตามซูเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำนะฮะ น้ำจิ้มมีให้ในตัวเลย อืมโอ้ย อืม อันนี้กู recommend มากเลยอ่ะส่วนตัวเป็นคนชอบกินลูกชิ้นเอ็นเพราะว่าเป็นคนชอบกินเอ็น มันเกิดเกิด แบบกรับกรับกรับอร่อยแต่ว่ามาเจอลูกชิ้นนี้ไปอีดอกโอเค number one เลยอ่ะ จริงๆอร่อยมากเลยจะบอกว่าความรู้สึกตอนแรกเราคิดว่าลูกชิ้นหมูผสมไก่มันจะเป็นอารมณ์แบบยุ่ยยุ่ยนิ่มๆอะไรแบบนี้แต่กลายเป็นว่าตอนนี้นะลูกชิ้นเอ็นที่เราชอบอ่ะอยู่ number สามนะแต่ว่าไอ้ลูกชิ้นเนี้ยที่ไม่ตอนแรกไม่อยู่ในสายตาเลยอีดอกขึ้นมาอันดับหนึ่ง อร่อยมากแล้วก็ลูกชิ้นที่เป็นลูกชิ้นหมูล้วนอะเนื้อแน่นมากเด้งมากอืม ต่อไปเราคิดว่าฝีมือของเราเนี้ยก็พอที่จะใช้ได้แล้วเพราะฉะนั้นขออนุญาตจัดร้านเตรียมให้ลูกค้าเข้ามาในร้านแล้วกันนะฮะขออนุญาตย่างลูกชิ้นหมูรอเลยฮะ โอเคตอนนี้อ๋อมีออเดอร์ลูกค้าจะเข้าแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยออลูกค้าเชิญค่ะ สวัสดีค่ะคุณลูกค้า รับอะไรดีคะ
กั้งเอาหมี่แห้งลูกชิ้นเยอะๆค่ะ
มีแห้งชิ้นเยอะๆนะคะได้ค่ะรับอะไรดีคะคุณลูกค้าสวัสดีค่ะ
เส้นเล็กลูกชิ้นน้ำใสค่ะ
เอาเล็กน้ำต้มยำ
ค่ะรอสักครู่นะคะ ใส่ทุกอย่างเหมือนกันหมด ใส่ทุกอย่างเหมือนกันหมดเลยนะคะ ค่ะเพิ่งเปิดค่ะ ตื่นเต้นจังเลยค่ะ
ขอลูกชิ้นเยอะๆนะจ๊ะ
ได้ค่ะที่ร้านเออให้ลูกชิ้นเยอะมากไม่ได้เดี๋ยวขาดทุนนะคะ ต้องเข้าใจแม่ค้าอีดอกไม่ทันมือ อ่าล่ะชอบกินลูกชิ้นกันเหรอจ๊ะ สักครู่นะจ๊ะ โอ้ ดีมากเลยจ้าช่วยแม่ค้าหน่อยนะจ๊ะคนละนิดคนละไม้คนละมือตอนนี้ ลืมไปหมดแล้วด้วยลูกค้าสั่งอะไร เอ่อหมี่แห้งหมี่แห้งเอ่อเล็กน้ำ เล็กต้มยำหมี่แห้งเล็กน้ำเล็กน้ำต้มยำ หมี่แห้งเล็กน้ำเล็กน้ำต้มยำ ใช่
หมี่แห้งเล็กน้ำเล็กน้ำต้มยำ หมี่แห้งเล็กน้ำเล็กน้ำต้มยำ หมี่แห้งเล็กน้ำเล็กน้ำต้มยำหมี่แห้งเล็กน้ำเล็กน้ำต้มยำ
คนสุดท้ายก็จะได้เยอะหน่อย ลูกค้าจะทำไหมสิคะ พริกค่ะเดี๋ยวจะสักแต่กิน โอเคค่ะ หมี่แห้งก็หมี่ไงคะ ได้ค่ะกินเล่นๆนะคะ น่ากินมากเลยใส่พริกไหมคะเดี๋ยวปรุงให้เลยเอาไหมคะเอาพริกไหม ขอสักครู่นะคะลูกชิ้นได้หรือยัง โอ้กินกันเต็มที่เลยนะคะ ก็สำหรับลูกค้าท่านไหนที่อยากรับประทานอีกนะคะก็ไปหาซื้อง่ายเลยนะคะตามซุปเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปไม่ว่าจะเป็นแมคโครบิ๊กซีหรือร้านลูกชิ้นทิปที่มีทั้งสี่ร้อยสาขาทั่วประเทศเลยนะฮะ เดี๋ยวหาว่าแม่ค้าขี้งก ว้า ก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นแห้งต้มยำเส้นเล็ก น้ำ ว่ากว่าร้านจะจบนะลูกชิ้นเนี่ย กระดอนไปหมดแล้วเนี่ยคือแบบใส่ลูกชิ้นจนไม่รู้ว่าเป็นน้ำหรือแห้งอ่ะ กูจะบอกเลยนะที่กูแยกไม่ออกว่าน้ำกับแห้งนะ ได้แล้วจ้า ทานเยอะๆนะคะ ของหนูต้มยำนะคะ เสร็จแล้วน่ากินมากเลยลูกโอ๊ยแม่ลืม ลืมค่ะ อ่ะใส่คืนค่ะ เชิญค่ะ ระวังร้อนนะจ๊ะ อร่อยมากเลยแล้วก็สนุกมากเลยตอนนี้เนี่ยที่แมคโครนะจ๊ะเขามีโปรโมชั่นซื้อลูกชิ้นหมูผสมไก่แบบเสียบไม้แพ็คยี่สิบไม้ลดเหลือหกสิบเก้าบาทเท่านั้นจากราคาปกติเจ็ดสิบห้าบาทด้วยใครที่อยากขายแฟรนไชส์นะจ๊ะสามารถติดต่อได้เลยที่ Facebook ลูกชิ้นทิพย์หรือว่าเบอร์ตามนี้ได้เลยนะจ๊ะ เลิศมากๆเลยใครอยากทำธุรกิจอะไรหรือว่าอยากแบบขายก๋วยเตี๋ยวไม่รู้ว่าจะทำอะไรอร่อยหรือเปล่ากูแนะนำเลยนะเพราะว่าอร่อยตั้งแต่วัตถุดิบแล้วนะคะไปลองกันดูจ้ะ อร่อยไหมคะ